ตอนนี้เพลงกำลังจะทอดไข่เจียว ไข่เจียวสูตรพิเศษค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าพิเศษยังไงนะคะ เริ่มต้นจากไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ ไข่ใส่ลงไปในชามที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะคะ เวลาเจียวไข่ มันจะได้ฟูๆค่ะ นี่ได้ไข่มาแล้วค่ะ จากนั้นก็ตีไข่โดยใช้ส้อมนะคะ ตีให้มันเป็นขึ้นมาแบบอย่างนี้เลย เห็นไหมระหว่างที่เราเจียวไข่นี่นะคะ เราก็ตั้งกระทะรอไปก่อนเลยน้ำมันจะได้ร้อนแบบพอดีพอดีค่ะ ใส่ซอสภูเขาค่ะ เคล็ดลับอยู่ที่นี่เลยค่ะ บีบมะนาวลงไปนะคะ มะนาวจะช่วยให้ไข่เจียวฟูค่ะ แล้วก็กรอบมากขึ้นด้วย แต่ว่าใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่นิดเดียว สามถึงสี่หยดนี่บีบมะนาวลงไป แล้วก็ตีให้มันฟูๆค่ะ เห็นไหมฟองขึ้นแล้ว ลองหยอดไข่ลงไป เทสดูว่าน้ำมันร้อนหรือยังแง่น้ำมันร้อนแล้ว ถ้าน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปได้แล้วค่ะ กับไข่ อืมนี่ไข่ฟู ตอนนี้ขอสะเด็ดน้ำมันก่อนนะของทอดนะคะ เวลาที่ทอดเสร็จแล้วค่ะ ควรจะผึ่งให้มันโดนอากาศหรือว่าโดนลมนิดนึงค่ะ มันจะกรอบยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไข่เจียวของเป็นเพลงน่ากินไหมคะ ได้ยินเสียงไหม กรอบมาก กรอบมากๆเลยจริงๆนะ อืม ไข่เจียว